ยอดแสนชัยนั้นเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก 126 ปอนด์เท่ากันส่วนสูง 162 ต่อ 170 อายุ 20 ต่อ 26 นะครับ 45 ไฟต์ชนะ 31 แพ้ 14 นะครับในขณะที่หวังจิงเฟิงนั้น 5 ไฟต์ชนะ 3 แพ้ 2 ครับ แต่อย่าลืมนะครับคู่นี้ต่อยกันในรูปแบบ kickboxing ครับกำหนด 3 ยกนะครับ ยอดแสนชัยนั้นซ้อมอยู่ที่สิทธิเพชรสยามสุราษฎร์ธานีครับ ในขณะที่หวังจิงเฟิงนั้นภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับ ต่อย แบบ kickboxing นี่ จับขาคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับ kickboxing นี่ kick ก็คือเตะ boxing ก็คือหมัดนะครับเตะกับหมัดครับ โอ้โห พยายามโหนตัวเข้าไปเตะก้านคอครับ ยอดแสนชัย จับคอโน้มมาตีเข่าไม่ได้นะครับและล็อกขาคู่ต่อสู้ขณะเตะก็ไม่ได้ครับ แล้วห้ามใช้ศอกนะครับ
พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับ ยอดแสนชัยจากสุราษฎร์ธานี เล่นฐานล่างกันก่อนเลยครับ แม่คู่ที่ผ่านมาเป็นยังไงพี่อ้น
โอ้โหคู่ขี้สูสีครับ
มาสุดๆไปเลยครับ
ฝ่ายแดงนั้นได้ลูกขยันฝ่ายน้ำเงินนั้นได้อาวุธมวยไทยครับ
มองยังไงก็ได้นะครับมองให้เหมือนกรรมการ
โอ้โหพยายามจะใช้เตะซ้ายเตะขวาครับยอดแสนชัย หวังก็ลงล่างครับยอดแสนชัยถีบไว้ มาแล้วครับตวัดก้านคอครับยอดแสนชัย
มาดูครับแหมวัดกันที่การยืนระยะเลยครับ มาในสไตล์ kickboxing 3 ยก ก็ยังออกอาวุธได้ดีนะยอดแสนชัย อยู่ที่ว่ายืนระยะและเป็นอย่างไรครับ
โอ้
แกบอกว่าจับขา
โอ้โห เอาละครับจังหวะตัดล่าง
โอ้โหครับเล่นฐานล่างกันอยู่ครับหมัด
ขยับมา
1 2 3โอ้โห พยายามจะคืนด้วยแข้งครับ เวียงซ้ายเวียงขวาอ้าวแลก โอ้โหไม่ยอมเหมือนกันครับไม่ยอมเหมือนกันครับ
โอ้จังหวะสาวหมัดเข้าใส่กันนี้ได้เสียวด้วยกันทั้งคู่ครับอ้าวยอดแสนชัยก็ไม่หนีเลยครับปักหลักแรกเลย โดยเฉพาะแข้งขวาแล้วรอจังหวะสวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับยอดแสนชัยอ้าวหวังโอ้โหลำตัว
อ้าว ลำตัวมาก็คืนครับมาอย่างไรคืนไปอย่างนั้นอ้าว ไม่กลัวครับแม่ย่านซะที่ไหนโอ้โห
โอ้โหเอาละครับ ปักหลักแรกเลยครับยอดแสนชัย คนละหมัดครับ โอ้โหดูครับหมัดใครแม่นกว่ากัน
เล่นฮุกลำตัวครับนี่ครับเจอหมัดขวาครับโอ้โห สุดๆไปเลยครับ
มาดูภาพช้านะครับจังหวะก้าวเข้ามา พยายามจะตบด้วยหมัดฮุกแต่นี่ครับ แก โหนเชือกขึ้นไปเตะก้านคอเลยครับ Yodsaenchai ในจังหวะวางแข้ง แล้วมีลูกถีบนะครับ ดูจังหวะสาวหมัดแรกกันนี่ครับพยายามจะ ดูจังหวะสาวหมัดแรกกันโอ้โห แม่แต่ เอาหวังนี่ก็ต่อยเหมือนหมัดตั๊กแตนครับแต่นี่ครับจังหวะวางแข้งขวา โอ้โห นี่ครับจังหวะปักหลักแลกหมัดกัน เล่นงานบริเวณลำตัวด้วยกันทั้งคู่ครับ
Ladies and gentlemen, in the next competition we have a Muay Thai Championship Patong Combat League is with 139 pounds between the warrior from Phitsanulok, Thailand and the warrior from Russia. คู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ในพิกัด 139 ปอนด์ครับ ไกรสิทธิ์พี่ชายมวยไทยครับจากพิษณุโลกเจอกับคัตแบกอัสมูเซเยฟจากรัสเซีย แล้วก็ขอขอบคุณครับมิสนัทยา from Australia to the champion belt. Thank you very much.
เอาละครับเดินทางเข้าสู่ยกที่2นะครับของมวยคู่ที่2ของรายการ เป็นการต่อสู้ในรูปแบบ kickboxing ครับ Yodsaenchai นักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับ กับ หวังจิงเฟิงครับ นักชกจากจีนนะครับ เดินทางมาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับ ยกที่2ครับ
เอาละครับต้องบอกว่า3 ยกโอ้โหเล่นฐานล่างลำตัวครับ แม่แต่ Yodsaenchai นี่ก็แลกทุกอย่างครับนี่ครับโอ้โหพี่โอนมา
โอ้โหมาแลกหมัดนี่เข้าทางอาหวังหรือเปล่าครับ อาหวังพยายามจะเบียดเข้ามา Yodsaenchai โอ้โหหัวใจนี่ต้องบอกสอบผ่านเลยครับ
แม่ใจมันได้ครับโอ้โหเอาเล่นฐานล่างนี่ขึ้นด้วยบัตรขวา ไม่กลัวสักอย่างครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อาหวังเบียดเข้ามา พยายามจะเล่นงานฐานล่างครับ Yodsaenchai ลงล่างบ้างครับ อาหวังขยับ Yodsaenchai ถีบไว้ถีบไว้ kickboxing นี่ kick ก็คือเตะ boxing ก็คือต่อยนะครับ
ใช่ครับมีเตะกับต่อยครับ อยู่ที่มาอ้าวแข้งครับ
โอ้โห บนกับล่างครับอ้าว พยายามจะเล่นเอ้า โอ้โหอะไร ยืนแรกอยู่ดีๆครับโอ้
โอ้ตะคริวกินเพื่อน
โอ้โห
น่าจะเกิดจากตะคริวนะครับ
โอ้โห เหลือเชื่อครับ โอ้โห โอ้ดูตะคริวครับขึ้นเป็นก้อนเลยครับ มาดูจุดเกิดเหตุนะครับ นี่ครับโดนต่อโดนครับ พยายามจะเสยอัปคัตแน่พอต่อยหมัดนี่เข้าทางอาหวังเลยครับแล้วจังหวะเตะบนอาหวังลงล่างครับ ขยับเข้ามา แหย่ซ้ายแล้วลงล่างนี่ครับ โอ้โห
By the way of knockout and the winner, blue corner. And congratulations again for the winner, 中国加油！中国加油！中国加油！王金凤。